ดังได้เพราะช่องดันเล่นมาแล้วสิบกว่าเรื่อง ห้านางเอกดัง หลังถูกโยงเป็นดาราที่ไม่ยอมต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมข่าวลือนางเอกกำลังจะโบยบินไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่เขย่าวงการบันเทิงพอสมควร เพราะข่าวลือระบุว่าเป็นนางเอกระดับแถวหน้าเบอร์ต้นของช่องเลยทีเดียว ขอรวบรวมข้อมูลจากข่าวลือต่างๆ เป็นข้อมูลจากห้านางเอกคนดังของช่องสาม เริ่มการประมวลอายุการทำงาน หนึ่ง เบลล่า-ราณีแคมเปญ นางเอกช่องสาม เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้ว มีผลงานหลากหลาย ทั้งงานละครกว่า ยี่สิบ เรื่อง มิวสิกวิดีโอ ละครเวทีและภาพยนตร์ ผลงานที่สร้างชื่อของเบลล่าให้ฮอตสุดๆ นั่นคือละครบุพเพสันนิวาสที่ทำเรตติ้งสูง เป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ในส่วนของรางวัลการันตีว่าเธอเป็นนักแสดงคุณภาพชื่อของเบลล่าสามารถคว้ารางวัลจากเวทีใหญ่ๆ สอง ญาญ่า-อุรัสยาสเปอร์บัน นางเอกช่องสาม เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบสาม ปีแล้ว มีผลงานทั้งละครกว่า สิบห้า เรื่อง นอกจากนี้ผลงานในรูปแบบของภาพยนตร์ สอง เรื่อง คือน้องพี่ที่รักและนาคีสอง เรียกว่าทุกผลงานนั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในส่วนของรางวัลนั้น ต้องบอกว่าชื่อของญาญ่าขึ้นรับรางวัลการันตีความฮอตและความสามารถจากหลายเวที เรียกว่าทั้งสวยและเก่งมากๆ จนเธอได้รับการจัดอันดับ หนึ่งร้อย คนผู้หญิงสวยที่สุดในโลก สาม แต้ว-ณฐพร เตมีรักษ์ นางเอกช่องสาม เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปีแล้ว มีผลงานละครมากกว่า ยี่สิบ เรื่อง นอกจากจะเล่นละครแล้ว แต้วถูกเสนอเข้าชิงและคว้ารางวัลมาครองได้สำเร็จหลายเวทีด้วยกัน นอกจากนี้ยังถูกจัดอันดับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชีย The one hundred Most Beautiful Asian Face of twenty eighteen สี่ เก้า สุภัสราธนชาติ นางเอกช่องสาม เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มต้นจากการเล่นภาพยนตร์มาก่อน จากนั้นโด่งดังจากการรับบทของสไปซ์ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทั่งได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงภายในวิกสามพระรามสี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีละครทุกปีอย่างต่อเนื่อง ห้า คิมเบอร์รี่แอนโวเทมัส นางเอกช่องสาม เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบสี่ ปีแล้ว มีผลงานละครมากกว่า สิบแปด เรื่อง เธอยังได้รับการจัดอันดับผู้หญิงสวยที่สุดในโลก one hundred Most Beautiful Women in the World twenty twenty ต่อสัญญากับต้นสังกัดนั้นที่ผ่านมาคิมเบอร์รี่ไม่เคยถูกเปิดเผย